EP 1756 คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 9419/2555 พนักงานอัยการ จังหวัดเชียงใหม่ ผู้ร้อง นาง อารังกับพวก ผู้คัดค้าน คดี สืบเนื่องมาจากผู้ร้องเป็นโจทก์ฟ้องนางอารัง ในความผิดฐาน มีเฮโรอีนไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย ตามคดีอาญา หมายเลขแดงที่ 2950/2546 ของศาลชั้นต้น และ คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สิน มีคำสั่งให้ยึดและอายัดทรัพย์สินรวม 11 รายการคือ 1. เงินสดจำนวน 80,000 บาท 2. เครื่องเล่น VCD 3. โทรทัศน์ขนาด 25 นิ้ว 1 เครื่อง 4. โทรทัศน์สีขนาด 29 นิ้ว 1 เครื่อง 5. รถยนต์บรรทุกหมายเลขทะเบียนบใบไม้รอริง 4304 เชียงใหม่ 6. สิ่งปลูกสร้างบ้านเลขที่ 147 หมู่ที่ 3 ตำบล เมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ 7. สิ่งปลูกสร้างไม่มีเลขที่ หมู่ที่ 10 ตำบล เมืองนะ อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ 8. เงินฝากในบัญชีเงินฝากประจำธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาเชียงดาว เลขที่บัญชี 516-2-07676-7 ชื่อบัญชีเด็กหญิงออ่าง พร้อมดอกเบี้ยเงินฝาก 9. เงินฝากในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทยจำกัด มหาชน สาขาเชียงดาวเลขที่บัญชี 516-1-29202-4 ชื่อบัญชีนางอารัง พร้อมดอกเบี้ยเงินฝาก 10. เงินฝากในบัญชีเงินฝาก ออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนสาขาเชียงดาว เลขที่บัญชี 516 21 06333 9 ชื่อบัญชีนางอารัง หรือเด็กหญิงหอหีบ พร้อมดอกเบี้ยเงินฝาก 11 เงินฝากในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน สาขาเชียงดาวเลขที่บัญชี 516-2-28975-9 ชื่อบัญชี นายสุชาติ พร้อมดอกเบี้ยเงินฝาก อันเป็นทรัพย์สินที่จำเลยได้มาเกี่ยวเนื่องกับ การกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ขอให้มีคำสั่งริบทรัพย์สินดังกล่าวให้ตกเป็นของ กองทุน ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปราม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 มาตรา 27 29 31 ศาลชั้นต้น ได้สั่งให้ประกาศในหนังสือพิมพ์ ตามกฎหมายแล้ว นางอารังซึ่งศาลฎีกาให้เรียกว่า ผู้คัดค้านที่หนึ่ง ได้ยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง นายสุชาติ ซึ่งศาลฎีกาให้เรียกว่าผู้คัดค้านที่สอง ยื่นคำคัดค้าน ขอให้ยกคำร้อง และคืนทรัพย์สินทั้งหมดตามคำร้องให้แก่ผู้คัดค้าน ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้ริบทรัพย์สิน 10 รายการคือ รายการที่2ถึงที่ 11 ตามคำร้องของผู้ร้อง ให้ตกเป็น ของกองทุน ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดวงเล็บ ที่ถูก ตามพระราชบัญญัติมาตรการในการปราบปราม ผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 มาตรา 29 วรรค 1 30 คืนเงินสดจำนวน 80,000 บาท ทรัพย์สินรายการที่ 1 แก่ผู้คัดค้าน วงเล็บ ที่ถูก ยกคำขอให้ริบทรัพย์สินรายการที่ 1 เงินสดจำนวน 80,000 บาท และคืนแก่ ผู้คัดค้านที่ 2 ผู้ร้องและผู้คัดค้านที่ 2 อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาค 5 พิพากษายืน ผู้คัดค้านที่ 2 ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า คดีนี้ผู้ร้องยื่นคำร้องขอให้ริบทรัพย์ของ ผู้คัดค้านที่ 1 รวม 11 รายการ ตามพระราชบัญญัติ มาตรการในการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด พ.ศ. 2534 โดยอ้างว่า ทรัพย์สินดังกล่าวเป็นทรัพย์สิน ที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2547 ผู้คัดค้านที่ 1 ยื่นคำคัดค้าน ศาลชั้นต้นมีคำสั่งรับคำคัดค้านของ ผู้คัดค้านที่ 1 และนัดไต่สวนคำร้อง วันที่ 26 เมษายน 2547 ต่อมาวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2547 ผู้คัดค้านที่ 1 ยื่นคำคัดค้านฉบับใหม่ ศาลชั้นต้นมีคำสั่งว่า ผู้คัดค้านที่ 1 ยื่นคำคัดค้าน เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2547 จึงให้รอสอบ ผู้คัดค้านที่ 1 ในวันนัด เมื่อถึงวันนัดปรากฏว่าศาลชั้นต้น ไม่ได้เบิกตัวผู้คัดค้านที่ 1 มาศาล เพื่อสอบถามเกี่ยวกับคำร้องคัดค้านฉบับใหม่ และในวันดังกล่าว ผู้คัดค้านที่ 2 ยื่นคำร้องคัดค้านอ้างว่าเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ร่วมกับ ผู้คัดค้านที่ 1 ในทรัพย์สินที่ ผู้ร้องขอให้ ขอริบอ้างว่าทรัพย์สินดังกล่าวได้มาโดย สุจริต และ ไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการกระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติด ศาลชั้นต้นมีคำสั่งรับคำร้องคัดค้าน ของผู้คัดค้านที่ 2 และมีคำสั่งให้เลื่อนการไต่สวนโดย ให้นัดสืบพยานผู้ร้องและผู้คัดค้านที่ 2 วันที่ 27 มกราคม 2548 เมื่อถึงวันนัดมีผู้ร้องและทนายความ ของผู้คัดค้านที่ 2 มาศาล ศาลไต่สวนพยานผู้ร้องเสร็จแล้วเห็นว่า ตัวผู้คัดค้านที่ 2 ไม่มาศาลถือว่า ไม่ติดใจ ที่จะนำพยานเข้าสืบ ตามข้อคัดค้านแล้วนัดฟังคำสั่ง เห็นว่า คดีนี้เมื่อวันที่ 26 เมษายน 2547 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งให้เลื่อนการไต่สวนคำร้องและมีคำสั่งให้เบิกตัวผู้คัดค้านที่ 1 มาสอบถามเรื่องคำคัดค้านฉบับใหม่ แต่ไม่ปรากฏว่าศาลชั้นต้นได้แจ้งวันนัดให้ผู้คัดค้านที่ 1 ทราบหรือมีการ เบิกตัว ผู้คัดค้านที่ 1 มาศาล ในวันนัดในวันที่ 27 มกราคม 2548 แต่อย่างใด อันเป็นการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ว่าด้วยการพิจารณา ในส่วนของการนั่งพิจารณา ซึ่ง นำมาใช้บังคับโดยอนุโลมตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 15 ผู้คัดค้านที่ 1 จึงไม่ทราบวันนัดไต่สวนคำร้องและไม่สามารถนำพยานเข้าไต่สวนตามคำคัดค้านได้การดำเนินกระบวนพิจารณาของศาลชั้นต้นจึงมิชอบ ปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมาย ที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย แม้นผู้ร้องและผู้คัดค้านทั้งสอง มิได้อุทธรณ์ฎีกา ศาลฎีกามีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยได้ โดยให้เพิกถอนคำสั่ง และการดำเนินการดังกล่าวของศาลชั้นต้นที่ไม่ชอบเสียได้ แล้วให้ย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นปฏิบัติให้ถูกต้องใน กระบวนพิจารณาตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 208 อนุ 2 ประกอบด้วยมาตรา 225 พิพากษาให้ยกคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ภาค 5 และ คำสั่งศาลชั้นต้น ให้ศาลชั้นต้นปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่ง กฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ว่าด้วยการพิจารณาในส่วนของการนั่งพิจารณาแล้วพิจารณา และ มีคำสั่งใหม่ต่อไป กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 15 วิธีพิจารณาข้อใดซึ่งประมวลกฎหมายนี้มิได้บัญญัติไว้โดยเฉพาะ ให้นำบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาใช้บังคับเท่าที่พอจะใช้บังคับได้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 195 ข้อกฎหมายทั้งปวง อันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์ แต่ต้องเป็นข้อ ที่ได้ยกขึ้นมาว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้น มาตรา 195 วรรค 2 ข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย หรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ อันว่าด้วยอุทธรณ์ เหล่านี้ ผู้อุทธรณ์หรือศาลยกขึ้นอ้างได้แม้ว่า จะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 208 ในการพิจารณาคดีอุทธรณ์ตามหมวดนี้ มาตรา 208 อนุ 1 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นว่า ควรสืบพยานเพิ่มเติม ให้มีอำนาจเรียกพยาน มาสืบเองหรือสั่งศาลชั้นต้นสืบให้ เมื่อศาลชั้นต้นสืบพยานแล้วให้ส่งสำนวนมายังศาลอุทธรณ์เพื่อวินิจฉัยต่อไป มาตรา 208 อนุ 2 ถ้าศาลอุทธรณ์เห็นเป็นการจำเป็นเนื่องจากศาลชั้นต้น มิได้ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกระบวนพิจารณา ก็ให้พิพากษา สั่งให้ศาลชั้นต้น ทำการพิจารณาและพิพากษาหรือสั่งใหม่ตามรูปคดี ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 225 ให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งชั้นอุทธรณ์ มาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลม เว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 39 ถ้าการที่จะชี้ขาดตัดสินคดีเรื่องใด ที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาลใด จำต้องอาศัยทั้งหมดหรือแต่บางส่วนซึ่ง คำชี้ขาดตัดสินบางข้อ ที่ศาลนั้นเองหรือศาลอื่น จะต้องกระทำเสียก่อน หรือจำต้องรอให้ เจ้าพนักงานฝ่ายธุรการวินิจฉัยชี้ขาดในข้อเช่นนั้นเสียก่อน หรือถ้าปรากฏว่า ได้มีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้น ซึ่งอาจมีการฟ้องร้องอันอาจ กระทำให้การชี้ขาดตัดสินคดี ที่พิจารณาอยู่นั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือในกรณีอื่นใดซึ่งศาลเห็นว่า ถ้าได้เลื่อนการพิจารณาไปจะ ทำให้ ความยุติธรรมดำเนินไปด้วยดี เมื่อศาลเห็นสมควรหรือเมื่อคู่ความที่เกี่ยวข้องร้องขอ ศาลจะมีคำสั่งเลื่อนการนั่งพิจารณาต่อไปจนกว่า จะได้มีการพิพากษาหรือชี้ขาดในข้อนั้นๆแล้วหรือภายในระยะเวลาใดๆตามที่ศาล เห็นสมควรก็ได้ มาตรา 39 วรรค 2 ถ้าศาลมีคำสั่งให้เลื่อนการนั่งพิจารณาดังกล่าวแล้วโดยไม่มีกำหนด เมื่อศาลเห็นสมควร หรือคู่ความที่เกี่ยวข้องร้องขอ ศาลจะมีคำสั่งให้เริ่มการนั่งพิจารณาต่อไป ในวันใดๆตามที่เห็นสมควร ก็ได้